ตอนนี้พิมก็ได้นั่งในรถไฟฟ้าสายสีแดงและตื่นเต้นพี่น้องงามขนาดเลยแบบ ใหม่สะอาดเอี่ยมเลยเนาะขวามือค่ะเป็น โอ้ยเสียงดังแห้งแต่ลูกหน่อย <laughs> สบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตอนนี้พิมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อพี่น้องมันเป็นอีหยังที่พิมรอถามมาโดนหลายปีด้านหลังคือ น้องหนูแดง ไอรถไฟฟ้าสายสีแดงเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานีที่ ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พิมอาจสิตื่นเต้นแน่เนาะคนแนมเบิ่งต้องขออภัย <laughs> คือมันเป็นสิ่งที่เฮาถามมาโดนแล้วก็ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองอีหลีบัดนี้ ตื่นเต้นน่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ทุกๆสถานีคือพิมพ์สิมาจากสถานีกลางบางซื่อลงไปสถานีตลิ่งชันเดี๋ยวพิมพ์สิรีวิวให้พี่น้องได้เห็นรอบๆเนาะว่าเป็นอะไรเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะ คือมันเป็นสถานีที่ใหญ่อีหลีพี่น้อง ถามมาครั้งทำอิฐเนี่ยอาจสิงงๆได้เนี่ยบ่จักออกทางใดเนี่ย ต้องอ่านป้ายเอาอะนะ ไฟฟ้าทั่วไปเลย ถ้าขึ้นทางนี้ ท่านตำรวจ ชานชาลารถไฟชานเมืองก็คือสายสีแดงเนาะ พอเขาลงมาเขาก็จะ เห็นบันไดทางขึ้นตั้งซิดให้ไปชานชาลาที่3ที่4มีป้ายบอกรถไฟทางไกลไปชานชาลา5 6 7 8เนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเนาะพี่น้องนี่ประตูยังปิดอยู่ ทางขึ้น รถเมล์เพิ่นสิบอกไปเนาะว่าที่จอดรถประจำทาง ลูกศรไปทางนี้ ประตูทางออกพุ่น ไฟฟ้าชานเมืองบางซื่อตลิ่งชันเนาะชานชาลาที่9ที่10อันนี้เป็นประตูทางออกที่เฮาหยอดเหรียญปกติคือรถไฟฟ้า สายทั่วไปเนาะ แต่ตอนนี้ก็ บ่ต้องหยอดเหรียญพี่น้องเนื่องจากว่าฟรีออกได้เลยตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายสีแดงเนาะพี่น้อง เครื่อง จำหน่ายตั๋ว นี่ เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องขึ้นไปสั่นบนชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดงเพื่อที่สิกลับไปสถานีตลิ่งชันเนาะ ทั้ง3สถานีเดี๋ยวพิมพ์สิลงรีวิวแต่ละสถานีให้พี่น้องได้เห็นเนาะจากสถานีบางซื่อไปฮอดสถานีตลิ่งชันก็ บางซ่อนบางบำรุงแล้วก็สุดท้ายหม่องสถานีตลิ่งชันเนาะ ส่วนภายในสถานีกลางบางซื่อพิมพ์อาจจะบ่ถ่ายหมดเนาะเนื่องจากว่าบางโซนเพิ่นแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องฉีดวัคซีนอยู่หั้นนะ ก็เลยว่า บ่สามารถย่างไปบางโซนได้เนาะพิมพ์ก็สิย่าง ถ่ายส่ำที่ว่าถ่ายได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิพาขึ้นไป ชานชาลาของรถไฟชานเมืองเนาะ ทางขึ้นของ รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง บางซื่อตลิ่งชันบางซื่อรังสิต หนูแดง ทางลงมันสิมีบันไดเลื่อน ลงไปข้างล่าง ส่วนด้านนี้เป็นทางขึ้น มาชานชาลา นี่คือบ่ได้แล่นเนาะพี่น้องคือสแปร์ไว้ซื่อๆนี่ด้านเนี้ย ส่วนด้านที่สิกลับมาตลิ่งชันคือ ฝั่งนี้เนาะ ตอนนี้พิมก็อยู่เทิงชานชาลาแล้วเนาะกำลังสิขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเนาะพี่น้อง น้องหนูแดง สำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองทั้งสองสายเลยคือบางซื่อรังสิตบางซื่อตลิ่งชันเนี่ยเพิ่น ให้ทดลองใช้บริการฟรีตลอด3เดือนเนาะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่2สิงหาคมเป็นต้นไปคือมื้อนี้มื้อทำอิฐเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเปิดเริ่มใช้ตั้งแต่ 10:30 นส่วนวันถัดไปมื้ออื่นเนี่ย เที่ยวทำอิฐคือ 6 โมงเช้าจนฮอดทุ่มหนึ่งของทุกมื้อเนาะ ตอนนี้พิมก็ได้นั่งในรถไฟฟ้าสายสีแดงและตื่นเต้นพี่น้องงามขนาดเลยแบบ ใหม่สะอาดเอี่ยมเลยเนาะ โต๊ะตั้งเก้าอี้ให้นั่ง มองนั่ง อันนี้มีหมองจับคือรถไฟฟ้า สายอื่น เนาะ ตื่นเต้นนะ <laughs> ตอนนี้กำลังหารถที่ออกจากสถานี กลางบางซื่อไปสถานี บางซ่อนแล้วก็บางบำรุงตลิ่งชันเนาะปลายทางออกแล้วตอนนี้ประตูปิดละ รถกำลังออกจากสถานีกลางบางซื่อเนาะ
ต่อไป บางซ่อน The next station is บางซ่อน Station.
ต่อไปจะเป็นสถานีบางซ่อนเนาะพี่น้อง หอดมองโล่งสองบำรุงน้องหนูแดงเห็นบอกอันเนี้ยอยู่ เป็นแถวกันอยู่เรียงกันนะ บักหลายๆขบวนนะ ตอนนี้ก็มาฮอดสถานีบางซ่อนแล้วเนาะสถานีนี้คือเชื่อมต่อกับสถานี
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
บางซ่อนของสายสีม่วงเนาะ
Doors will open on the left-hand side of the train.
ประตูสิเปิดทางด้านซ้าย ตอนนี้พิมพ์ก็มาฮอดสถานีบางซ่อนแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องลงบันไดเลื่อนไปเบิ่งข้างลุ่มเนาะว่าเป็นแนวใด ชานชาลาที่หนึ่ง แต่ก่อนสิไปพาเบิ่งอันนี้ก่อน หางแมงบง รางแมงบง
รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีปลายทาง สถานีกลางบางซื่อ และสถานีปลายทางตลิ่งชัน จะให้บริการทุกๆ 30 นาที ขอบคุณครับ
เป็นวิวจากสถานี บางซ่อนนะพี่น้องข้างเทิงนี่คือทางด่วน ส่วนด้านนั้นเนาะ พูนเนาะ เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงคุณเห็นแมงบงสีม่วงเขาสถานีแล้วเนาะสถานีบางซ่อนเนาะ ด้านลุ่มนะก็เป็นรางรถไฟ ชึกๆนั่นแหละสายไต่ สะอาดเลย ข้างล่าง ทางลงทางขึ้นมีลิฟต์โดยสารนำเนาะ เดี๋ยวพาไปลงบันไดเลื่อน ทางลง นี่เนาะทางขึ้นทางลงก็คือ สำหรับบันไดเลื่อน นี่คือจุดเชื่อมต่อบันไดเลื่อนที่ ขึ้นไปสถานีบางซ่อนของรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงเนาะ พาขึ้นมาสถานีสายสีม่วง ก็ย่างตามสกายวอล์กเลยเนาะตามลูกศร ถ้าไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงอะนะ ค่ะเราสิไปรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อนเนาะ ใช้ทางออกที่5นี่แหละ แต่ว่าทางลงมันเป็น บันได ธรรมดา ขึ้นไปชานชาลา แถวสถานีบางซ่อนนี่มีแต่
We hope you enjoy our service and have a nice journey.
คอนโด
Thank you.
ขึ้นรถไฟมาแล้ว นี่หมู่ฝรั่งสบายดี สบายดี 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 อะไรนะ เจอหนู
กำลังพูดถึงเลยว่าแบบจะต้องเจอพิมพ์แน่เลยวันนี้
เราจะไปไสเนี่ย
ขบวนหน้า
โอ้ยต้องรออีก30 นาทีอ่ะ The train to ตลิ่งชันแล้ว
Clear of the platform edge.
สถานีต่อไป สถานีบางบำรุ
สถานีต่อไป บางบำรุ The next station is บางบำรุ
คือมันผ่าทุกๆ30 นาที ตอนนี้ก็ทางด่วนศรีรัช
บางบำรุ We will be arriving shortly at บางบำรุ Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
พิมพ์ลงมาแล้วเนาะ สถานีบางบำรุเนาะ ด้านขวามือเฮาเป็น โอ้ย เสียงดังแฮงแต่ลูกน้อย <laughs> เสียงแก่ดังมาก ด้านนี้เป็นรางรถไฟ ฉึกๆ ทางไปเชื่อมต่อกับรถไฟฉึกๆ มีบันไดเลื่อนให้ลง คือสิไปตลิ่งชัน ออกมาทางนี้เนาะ ถ้าเฮาสิไปรถไฟหมู่ฮ้าน รถไฟชึกๆ มีลิฟต์นำ ทางออกก็มาทางนี้เนาะ คล้ายๆกับสถานีตลิ่งชันเลย ทางขึ้นทางลงอุโมงค์ รถไฟสายใต้เนาะ เป็นสถานีอันชุมทางอะนะ นี่ ตลิ่งชัน ชานชาลาที่ 1 สถานีกลางบางซื่อ สถานีชานชาลาที่ 4 ทางออก นี่ ด้านหน้าของสถานีบางบำรุง ข้างเทิงก็เป็นที่พักคอยเนาะ ด้านนี้ก็ทางออก ไปทางอุโมงค์ก็ได้ เอาละเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ก็พิมพ์ก็ให้พี่น้อง พาพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งสถานีบางบำรุงภายในแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สิกลับไปสถานีเก่าที่มาเนาะ คือสถานีตลิ่งชันเนาะ ขึ้นไปทางอุโมงค์คือเก่า ไป ตอนนี้ก็ขึ้นมาถ้ารถอยู่ชานชาลา บ่มีคนเลยสถานีบางบำรุง มีพิมพ์คนเดียว น้องหนูแดงมาแล้ว พิมพ์สิขึ้นขบวนนี้ไปสถานีตลิ่งชันปลายทางเนาะ ตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน
Next station.
Station.
สถานีตลิ่งชันก็เป็นสถานีสุดท้ายเฮาแล้วเนาะ แล่นไวเด้ สาวนี่แบบใหม่ๆนะ <laughs> แล่นไวเด้เด้ สปีดเลย เสียงดังหน่อยหนึ่ง จักหน่อยก็สะดวกสบายในการเดินทางเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไปสนามบินอิหยังก็มาใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงหม่องนี้ แล้วก็ไปต่ออยู่สถานีกลางบางซื่อเนาะ รถไฟที่สิไปสนามบิน รถไฟความเร็วสูงหั้นนะ ลดสปีดแล้ว
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ตอนนี้พิมก็มาฮอดสถานีตลิ่งชันแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปลงทางบันไดเลื่อนอุโมงค์ เดี๋ยวพิมพ์สิพาออกทางอุโมงค์เนาะ อันนี้ก็มีทางออกชานชาลาที่ 1
พอเราออกจากอุโมงค์แล้วขึ้นบันไดเลื่อน เราก็สิเห็นสถานีชุมทางตลิ่งชันเนาะ แล้วก็มีทางเข้าของรถไฟฟ้าสายสีแดงหม่องนี้เนาะ หม่องเราหยอดเหรียญ อันนี้คือด้านหน้าของสถานีเนาะ
ตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของสถานีตลิ่งชัน ห้องสุขาเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดดี สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้องนะคะที่ติดตาม ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆ ท่านเนาะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม บ๊ายบาย สบายดี ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วละ บ๊ายบายแล้วล่ะ